It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมมาจองเวย์1นะคะทุกคน ก็ช่วง bonus time รอบบ่ายเราเลยทุกคน ก็เห็นว่ามีมาจองแล้วทุกคนก็มาจัดสักนิดสักหน่อยนะคะทุกคน ทุนเรานิดๆหน่อยๆนะคะ300ต้นๆเอง ก็มาปั่นดูนะคะทุกคน ก็เนี่ย เห็นว่ามีมาจองก็เลย โอ้ไม่ได้เลยกับมาจองทุกคน คือต้องปั่นนะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยนะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะ ช่วง bonus time รอบบ่ายเราเลยนะคะ ค่ะทุกคนก็ทุน305นะคะ แล้วก็มาปั่นเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะทุกคน ไปที่ bet 3ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ auto สัก30เลยค่ะทุกคน รอบนี้ก็ บ่ายๆเลยทุกคน คือแบบส่วนมากก็จะเล่นแบบกลางคืนแล้วก็ เย็นๆอ่ะเนาะทุกคน แต่นี่เห็นว่ามีมาจองอีกแล้วทุกคน รู้สึกว่ามาจองมันมาบ่อยมากทุกคน ก็เลยต้องมาปั่นสักรอบอ่ะทุกคน เผื่อมัน พวกอีกอ่ะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ยัง combo สวยอยู่นะ17นะคะ คือก็ไปที่ bet ต่ำก่อนเลยนะคะทุกคน รอบนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โลภมากนะคะทุกคน ทุน305เรานะคะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยค่ะทุกคน เข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะคะ ใครที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็เม้นแรกได้เหมือนกันนะคะทุกคน โอ้โห สวย คูณ3ว่าไง ไม่ไหลนะคะ ได้มา15โอเค ซองแดงสวยมาก ยัง combo อยู่นะ คูณ3ว่าไงต่อ ก็ ไปค่ะ bet 5ต่อค่ะทุกคน โอ้ ยังไงต่อทุกคน เอ้ย มาตัววายตัววายนั่นแหละ คูณ5ยังไงต่อ ได้มา37นะคะทุกคน โอ้โห scatter ตัวเดียวไม่ลงนะคะ ยังไม่ลงนะคะทุกคน ยังไงต่อ ยังไงต่อ คูณ3ว่าไง ยังไงต่อ คูณ3คูณ5คูณ5นั่นแหละ คูณ5คูณ5ได้มา40นะคะทุกคน ก็ใครที่อยากให้ทำเกมไหนนะคะ ก็เม้นได้เลยนะคะทุกคนแบบมาแลกเทคนิคกันได้ทุกคนแบบอยากให้ทำยังไงยังไงบอกกันได้อะทุกคน เรียกว่าแลกเทคนิคกันนะทุกคน เอา
二条，
ยังไงต่อเต็มแผงยังไงต่อเต็มแผง80โอ้โห84ค่ะ
五条，二条，
ยังไงต่อ ยังไหลอยู่นะ scatter ไม่มานะคะ มาอยู่2ตัวทุกคนโอ้โหทำให้ลุ้นตลอดเลยนะ
东园一点红，
มาคูณ10ต่อทุกคน ไปค่ะ30ต่อนะคะทุกคน โอเค60
东园一点红，
ยังไงต่อยังไงต่อซองสีแดง
五条。
ขออภัยในเสียงลายด้วยนะคะทุกคน โอเคเบส10เรา เอาสิ เอาสิเบส10จะรอดไหมเนี่ย ซองแดง นั่นแหละ
五条，
คือยังไงก็ได้ทุกคนคือขอให้ตัววายมาทุกคนแถว2แถว3อ่ะ แล้วก็แบบขอให้คูณ10เลยก็ได้
两倍
อันนี้ขนาดไม่ได้โลภมากนะทุกคน ก็ปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน
4倍6倍
อีก8 7 free spin จะรอดหรือเปล่าทุกคน
二条，4倍
โอ้โหช็อตนี้ก็ไป280ทุกคนยัง combo อยู่นะ84คูณ10ว่าไงยังไหลอยู่ทุกคน คูณ10คูณ10สวยทุกคนสวยโอ้โห รางวัล อะไร รางวัลเมกะ496ทุกคนเอาสิอีก6 free spin เอาแบบนี้สักรอบดินั่นแหละตัววายตัววาย สี่เหลี่ยมแถวแรกสี่เหลี่ยม โอ้โหไม่มานะทุกคนอีก5 free spin เย้โอเคยังไงต่อ92คูณ6ยังไงต่อ ยังไงต่อตัววายสวยมาก
前奏。
เอาอีกเอาแบบนี้อีกรอบทุกคน229นะคะรางวัลก้อนโตเรา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มีอะไรอีกไหมมีอีกไหม ตัววายแถว2แถว3มาแบบนี้ก็สวยสิ310คูณ10ยังไงต่อคูณ10โอ้โหเสียดายเลข2จุดไม่อยู่แถว3ทุกคน ถ้าอยู่นี่คือลอยเลยนะ390นะคะเมกะเรา อีก3 free spin อีก2อีก1โอ้โหทุกเอ้ย ช็อตนี้ก็ไป190ยังไงต่อทุกคนคูณ6โอ้โห มายังไงต่อทุกคน รอบสุดท้ายโอ้โหมา หน่อยเอาหน่อยเหอะมาไม่มาทุกคน เอาก็เงินรวมแล้วนะคะทุกคน 1,431 ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคะทุกคนคือแบบ มันก็จ่ายอยู่นะทุกคนคือแบบถ้าดูก่อนหน้านี้คือ bet 5 bet 10ก็คือมันจ่ายแบบทีละนิดทีละนิดอะทุกคนแต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆนะ scatter ทุกคนแต่มันจ่ายมาน้อยมาก แต่รอบนี้ก็จ่ายเป็นพันเลยนะ ก็ทุน300ตอนนี้ก็กำไร1,500แล้วอะทุกคนแต่ก็ขอหมุนไปอีกนิดนะคะทุกคนเราดูเชิงไว้ก่อนนะทุกคน ดูเชิงไว้ก่อน มาที่ bet 5ก่อนนะทุกคนไม่กล้าไป bet สูงนะทุกคน เหอะ ถือว่าคนพอเลย แต่ก็ยังอยากไปต่อนะทุกคน ยังแบบ ครึ่งๆกลางๆอยู่นะทุกคน คือตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะ แต่ก็แบบ ถ้ามันถึงดวงเราจริงมันก็ได้แหละทุกคนเข้าใจไหม ก็ขอสักนิดละกันทุกคน คือแบบถ้าไม่ได้จริงๆก็สมน้ำหน้าได้เลยทุกคน สมน้ำหน้าได้เลยทุกคนถ้าสมไม่ได้จริงๆ แต่ก็ไม่แนะนำให้โลภมากนะคะทุกคน เพราะว่าของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะโอ้สวยช็อตนี้เข้าไป120รางวัลก้อนโตนะคะทุกคน121เอาสิ ขอแต่งนอกก็ได้ทุกคนนาทีนี้เอาหมดจ้ะ นั่นแหละยังไงต่อ16ก็ปั่นไปสิจ้า ก็ปั่นไปสิทุกคนหมุนไปก่อนเลยจ้าทุกคน เอาไงทุกคน เอาไงอีกสี่เหลี่ยมแถว5แถวแรกสี่เหลี่ยมยังไม่มาแต่ scatter มาแล้วจ้าเอาเรื่องทุกคน bet 5เรานะ เอาก็ได้ก็ถือว่าได้ทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่นะทุกคนแต่รอบนี้คือแบบเท่าไหนก็เท่านั้นนะทุกคนก็ไม่ไปต่อแน่นอนทุกคน เพ <laughs> ราะมันเข้ามาให้เราอีกแล้วทุกคน แต่ดูเชิงแล้ว ไม่รู้นั่นแหละ ยังไงต่อมีอะไรเชื่อไหมอย่างนั้นแหละ จุดสองจุดโอ้โหเอาสิ พอค่ะรอบนี้พอแล้วค่ะทุกคนพอแล้วจากกำไรเน้นๆแล้วจากทุกคน รางวัลก้อนโตนะทุกคน116นะทุกคน เอาสิ2,000แล้วนะกำไรตอน พันกว่าๆแล้วนะกำไรเรา อีก6 free spin อีก5อีก4คือหมดรอบนี้ก็ไม่ไปแน่นอนทุกคนคือแบบให้แล้วเนาะอย่าโลภมากทุกคนเข้าใจไหมอย่าโลภมาก ได้แล้วอ่ะ เอาสิตัววายตัววาย ยังไงต่อ เอา รอบสุดท้ายก็ไม่ได้นะคะโอเคเงินรวมเรานะทุกคนได้มา136นะทุกคนเอา ก็ไม่ไปต่อแน่นอนทุกคนได้มาเน้นๆแล้วเนาะตอนนี้ทุน305เองทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ